ซื้อจริงจ่ายจริงเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แบบพิมพ์หนา สวัสดีครับพบกันเช่นเคย ทีนี้เราก็มาพูดในเรื่องเหรียญห้าบาทแบบพิมพ์หนากันนะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า มีหลายคนนะครับที่เก็บเหรียญแบบพิมพ์หนานี้ไว้ แต่ถ้าใครมีสภาพที่สวยงามนะผมว่าโชคดีครับจะเป็นปีอะไรนั้น ก็ได้นะครับ แบบพิมพ์หนานะเป็นปีอะไรก็ได้แต่แต่ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ให้ราคาพิเศษ ราคารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ เหรียญจะต้องอยู่ในสภาพไม่ผ่านการใช้ นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้นะครับผมให้เลย ราคา เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเลยทีเดียวเหรียญของใครก็ตามอยู่ในสภาพที่สวยงามแบบนี้นะครับ ผมให้เลยครับ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญปีอื่นล่ะ รับเหมือนกันครับ แต่จะต้องดูก่อนว่าเหรียญของคุณนั้นมีความสวยงามมากแค่ไหนกันทีนี้เราก็มาดูด้านหลังกันด้านหลังก็จะเป็นรูปวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร ใครเก็บเหรียญปีนี้ไว้ นำมาวางเลยแล้วก็ดูนะครับ ซื้อตามสภาพนะครับ สภาพแล้วก็คัดออกไว้ สภาพไหนที่สวยงาม สามารถตีราคาได้ แล้วก็นำไปขายได้เช่นกัน สำหรับผู้ที่มีเหรียญอยู่ในสภาพ แบบนี้นะครับสภาพใหม่แบบนี้นะ รับซื้อนะครับผมให้ราคา หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว ทีนี้เราก็มาดูกันว่า แบบไหน รับซื้อนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผู้ชมดู ที่คำว่าห้าบาทนะครับที่เลขไทยแล้วก็เลข อาราบิกนะครับ ฐานฐานเลขห้าแล้วก็คำว่าบาทก็จะ ชิดติดขอบเลยทีเดียวแต่สำหรับเหรียญผู้ชมดูอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป จุดสังเกตได้ไม่ยากผู้ชมดูที่เป็นเส้นนะครับที่ฐานเลขห้าคำว่าห้าบาทนะครับ จะชิดติด เห็นไหมครับ แต่สำหรับเหรียญที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับคือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีราคา แต่ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหรียญของใครมีตรงตามที่บอกติดต่อไป ผมจะฝากที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ จะได้ไม่พลาดวิดีโอประกาศรับซื้อ วันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ